สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอล ออนไลน์ คณิตพิชิตได้เอาละครับ วันนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ในตัวอย่างต่อไปคือตัวอย่างที่ 9 ครับ ยังคงอยู่ในเรื่องของสมการรูปแบบที่ 1 คืออะไรครับ ย้ายไปให้ใจโล่งๆนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็ <laughs> เกือบลืมบอกเลยครับ ผมครูบอล ติวเตอร์ผู้มีประสบการณ์สอนในกลุ่มวิชามามากกว่า 10 ปีครับ โอเค เมื่อกี้ที่แล้วลิ้นพันกันนะครับ เลยพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องเลยนะครับ มาคลิปนี้ เกือบจะลืมแล้ว แต่ก็พูดไม่พันกันแล้วนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาดูกันต่อนะครับ ทบทวนนิดนึง พูดจนกว่าจะจำได้ครับ เป้าหมายคือต้องการทำให้ x โล่ง วิธีการแก้สมการในรูปแบบที่ 1 คือ 1 ย้ายตัวที่อยู่ไกล x ที่สุดไปก่อน ย้ายไปต่อด้านหลังเสมอ ข้อที่ 2 ครับ ย้ายไปเป็นเครื่องหมายตรงข้าม จากบวกกลายเป็นลบ จากลบกลายเป็นบวก จากคูณกลายเป็นหาร และจากหารกลายเป็นคูณ จำได้ใช่ไหมครับ และอันที่ 3 ครับ คือจะย้ายจนกว่าจะเหลือ x เพียงแค่ตัวเดียว หรือพูดง่ายๆคือ x โล่งแล้วนะครับ x คือตัวแปร x คือตัวที่เราไม่ทราบค่านะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราก็เราดูข้อนี้กัน ข้อนี้อ่านเลยนะครับ 4 คูณวงเล็บเปิด z บวก3วงเล็บปิดบวกด้วย 4 เท่ากับ 24 โอ้แม่เจ้า เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่บ้านเฉยๆแล้ว มันมีอะไรบ้างครับ เอามาช่วยกัน อันนี้ยังคงเป็นบ้านเหมือนเดิมนะครับ บ้านหนึ่งหลังนะ และนี่คืออะไรครับ ตัวเลขที่อยู่หน้าบ้านติดกันคือการคูณนะครับครูเขียนให้ดู แถมตอนนี้ไม่ใช่คนที่มาอยู่หน้าบ้านแล้ว ยังมีคนที่มาอยู่ข้างหลังบ้านด้วย หลายคนบอกว่าขโมยหรือเปล่านะ <laughs> ที่มาอยู่ข้างหลังบ้านนะครับอาจจะเป็นเพื่อนบ้านมา นั่งเล่นสนามหลังบ้านเราก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จินตนาการเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะจินตนาการไปมากกว่านั้น ช่วยครูบอลหน่อยครับ ถ้าเราตอบว่า Z โล่งนะ เลิกปิดคลิปแล้วก็ไปนอนเลยนะครับ เพราะถือว่าเบลอสุดๆแล้วนะครับ Z ยังไม่โล่งแน่นอน มีใครอยู่บ้างครับ เพียบเลย มี 4 มีบวก 3 และมีบวก 4 คำถามถามว่าระหว่าง 4 บวก 3 แล้วก็บวก 4 ย้ายใครก่อนดีครับ วิเคราะห์ตามครูดีกว่า โอเคนะ บวก3เนี่ยไม่มีทางแล้ว เพราะบวก3มันอยู่ในบ้านถูกไหมครับ มันเป็นสมาชิกในบ้าน ถ้าจะต้องย้ายนะ เหมือนคนที่เรารักอ่ะ พูดง่ายๆครับ ถ้าจะย้ายนะต้องย้ายเป็นคนสุดท้าย หรือว่า ระหว่าง 4 กับบวก 4 ย้ายใครก่อนดี ย้ำนะครับครูใช้คำว่า 4 กับบวก 4 เพราะเครื่องหมายอยู่หน้าใครเป็นของคนนั้นคำตอบคือย้ายบวก 4 ครับหลายคนสงสัย เฮ้ย เดี๋ยวนะทำไมย้ายบวก 4 ไปก่อนล่ะ งามองง่ายๆเลยครับ 4 ติดบ้านไหมติด บวก 4 ติดไหมไม่มันห่าง มันห่างก็ต้องไปก่อนครับ แค่นั้นเองครับคณิตศาสตร์ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ มองเป็นเรื่องสนุกก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นครับระหว่าง 4 กับบวก 4 คำตอบคือย้ายบวก 4 ไปก่อน เพราะบวก 4 อยู่ไกลฮะ 4 ยังติดบ้านอยู่เลย ยังอยู่แบบโอ้โหจะติดประตูอยากจะเข้าใจจะขาดแต่มันเข้าไม่ได้อะฮะ เพราะฉะนั้นครับย้ายบวก 4 ไปจากบวกกลายเป็นลบนะครับ ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็จะกลายเป็น 24 ลบอะไรครับคุณเก่ง ลบ 4 นะครับลบ4พอได้ตรงนี้มาปุ๊บคนเก่งช่วยกันดูครับถามว่าตรงนี้แล้วฝั่งนี้ล่ะจะเหลืออะไรแน่นอนครับบวก4ถูกย้ายไปแล้วเพราะฉะนั้นครับทางซ้ายก็จะเหลือใครครับเหลือ4แน่ๆแหละ แต่คำถามถามว่าเฮ้ยครูบอลเมื่อคลิปที่แล้วครูบอกว่าถ้าเกิดอย่างนี้ไม่ต้องใส่เครื่องหมายวงเล็บใช่ไหมอันนี้ต้องใส่ไหมใส่ครับ ทำไมถึงใส่เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้มันไม่ได้มีแค่วงเล็บเฉยๆจริงป่ะแต่มันยังคงมี4ติดอยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นถือว่าบ้านปลอดภัยไหมไม่ปลอดภัยครับเราก็ใส่วงเล็บเราไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไรครับ z บวก3ตรงนี้ทุกคนได้นะครับ24ลบ4ตอบเท่าไหร่ครับตอบ20เอาละมันจะเหมือนกับข้อที่8หรือข้อที่7คล้ายๆกันแล้วนะครับดูนะ เราจะย้ายต่อครับระหว่าง4กับบวก3ตรงนี้ครูเชื่อนะครับครูเชื่อว่าคนที่ดูคลิปวันนี้หรือตอนนี้เข้าใจแล้วเพราะฉะนั้นครับย้าย4ไปเหมือนเดิมครับติดกันคือการคูณย้ายจากคูณกลายเป็น อะไรครับเก่งมากครับเป็นหารนั่นเองเพราะฉะนั้นคือหารด้วยอะไรหารด้วย4นะครับ ฝั่งซ้ายเหลืออะไรครับฝั่งซ้ายเหลืออะไรเหลือ z บวก3เข้าใจนะครับพอได้ตรงนี้มาปุ๊บคนเก่งดูต่อครับ4ตัด20ได้จริงไหม4ตัด20ได้ครูไปไวนะครับ4 1 4 4 5 20นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เหลืออะไรเหลือเลข5ถามว่า5เป็นคำตอบหรือยังยังเพราะ z ยังไม่โล่งถูกไหมครับ z ยังมีใครติดอยู่ครับยังมีบวก3ติดอยู่เพราะฉะนั้นครับย้ายบวก3ไปจากบวก3ย้ายไปกลายเป็นลบนั่นคือ5เอามาลบกับ3ครับทางซ้ายเหลือใครครับทางซ้ายก็จะเหลือ z เพราะฉะนั้นครับ z ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ2นั่นเองดังนั้นครับข้อนี้คำตอบคืออะไรคำตอบก็คือ z เท่ากับ2จบแล้วครับ เป็นครับพอเข้าใจขึ้นไหมครูจะค่อยๆวางโจทย์ที่มันซับซ้อนขึ้นทีนี้นะครับเราจะได้เรียนเรารู้เรื่องนะเพราะฉะนั้นครับความหมายของข้อนี้คืออะไรหมายความว่าเราจะย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อนอย่างข้อนี้ก็ย้ายบวก4ไปก่อนต่อมาย้ายใครครับจากบวกกลายเป็นลบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ย้ายจาก4คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็นเครื่องหมายหารและสุดท้ายครับย้ายบวก3ไปจากบวก3ก็กลายเป็นลบ3นั่นเองนะครับสังเกตครับข้อนี้ย้ายไปทั้งหมดมีกี่ขั้นตอนมี3ขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นครับพอเข้าใจนะถ้าเข้าใจยังไหวอยู่ดูอีกสักข้อนึงนะครับเรามาดูข้อที่10กันนะครับอันนี้ครูลบนะครับ ตอนนี้มีเสียงฝนตกอยู่นะครับเพราะตอนที่ครูอัดคลิปตอนนี้เนี่ยฝนกำลังตกอยู่เลยนะครับ มาดูข้อที่10กันนะ บรรยากาศก็อาจจะดูมืดๆหน่อยนะครับมาดูข้อที่10กัน พร้อมนะครับไปดูข้อที่10กัน ข้อที่10นะครับโจทย์เป็นตัวนี้ ยาวเลยทีเดียวฮะ โอ้แม่เจ้าเอาละครับ ยาวยืดเลยนะโอเคไหวไหม ถ้าไหว ไม่ ไหวไหมนี่ถามตัวเองด้วย <laughs> เราเล่นนะครับไหวอยู่แล้วนะครับ อ่ะเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันครับโจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่า5คูณเปิด 2a ลบ14วงเล็บปิดนะครับบวกด้วย3เท่ากับ23นะครับคุณเก่งครับถ้าเราบอกครูได้นะเอางี้บอกให้ครูชื่นใจก่อน a โล่งหรือยัง ถ้าบอกว่าโล่งแล้วเนี่ยโอ้โหหนักเลยนะฮะอย่าลืมนะครับไปนอนก่อนเลิกดูเลยนะครับ a ยังไม่โล่งครับเราต้องย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อนเพราะฉะนั้นครับนั่นหมายความว่าถ้า a ไม่โล่งมีใครติดบ้างครับเพียบเลยอ่ะ มี2มีลบ14มี5มีบวก3จำไว้นะครับต่อให้มันซับซ้อนขนาดไหนถ้าหลักการเราแม่นถ้าหลักการเราแม่นเราจะทำได้เพราะฉะนั้นครับโอ้โหเหมือนปาร์ตี้เล็กๆเลยนะ ในบ้านอะเอาออกไปเลยครับในบ้านเรายังไม่มองครับ เรามองตัวที่อยู่นอกบ้านก่อน ระหว่าง5กับบวก3ย้ายใครดีครับเยี่ยมมากๆเลยครับคำตอบคือย้ายบวก3ไปเพราะเราจะต้องย้ายตัวที่อยู่ไกลสุดไปก่อนตั้งใจดูนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้อะไรได้เป็น23ลบกับอะไรครับคุณเก่งช่วยกัน23ลบ3ถูกต้องไหมครับทางซ้ายเหลืออะไรอย่าลืมนะครับครูสอนแล้วว่าเรายังไม่เปิดบ้านนะเพราะยังมี5อยู่ถูกต้องไหมโอเคนะครับเป็นตัวนี้ พอได้ตัวนี้มาต่อช่วยกันครับ23ลบ3คำตอบคือเท่าไหร่คำตอบคือ20นะครับเมื่อตรงนี้ได้20ปุ๊บเพราะฉะนั้นย้าย5ไปจากคูณ ติดกันคือการคูณจำได้อยู่ใช่ไหมครับอ่ะเน้นอีกทีนะครับติดกันคือการคูณนะเพราะฉะนั้นครับติดกันคือการคูณย้ายไปกลายเป็นเครื่องหมายอะไรครับเป็นหาร ตัวนี้นะครับพอได้ตรงนี้มาปุ๊บตัดเลย5 1 5 5 4 20ดังนั้นตรงนี้เหลืออะไรครับเหลือเลข4คนเก่งช่วยครูบอลก่อนครับถ้าตรงนี้เหลือเลข4ทางซ้ายเหลืออะไรคำถามถามว่าทางซ้ายเปิดบ้านได้หรือยังเปิดได้แล้วเพราะเลข5เข้าไปแล้วจริงไหมฮะไม่มีอะไรอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็น 2a ลบ14คนเก่งช่วยครูบอลครับ จากตรงเนี้ยครูจะต้องย้ายต่อถูกไหมครับระหว่าง2กับลบ14ใครอยู่ไกลครับคำตอบคือเก่งมากครับคำตอบคือขีดใต้คำว่าลบ14ครับเพราะฉะนั้นลบ14ต้องเป็นตัวที่ถูกย้ายไปจากลบ14กลายเป็นบวก14ครับตรงนี้ ไปช้าๆนะครับไปช้าๆนะทางซ้ายตรงนี้เหลืออะไรครับคนเก่งทางซ้ายก็เหลือใครครับเหลือ 2a ยังตามทันอยู่นะครับ4บวก14เป็นเท่าไหร่ครับคำตอบคือได้10เท่าไหร่ครับ18เนาะโอเค เพราะฉะนั้นครับ2ย้ำอีกสักครั้งหนึ่งฮะอย่าเพิ่งเบื่อนะติดกันคือการคูณถูกไหมครับติดกันคือการคูณถูกไหมเพราะฉะนั้นครับ2คูณอยู่ย้ายไปกลายเป็น หารครับ ทางซ้ายเหลือใครทางซ้ายก็จะเหลือแค่ a ตัวเดียวแล้ว ทันอยู่นะครับทันอยู่นะเพราะฉะนั้นครับเรามาตัดกันดังนั้นครับ2ตัดเลยนะครับ2 1 2 2 9 18ดังนั้นครับด้านล่างสุดเลยคือ a ก็จะมีค่าเท่ากับ9เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นครับ a เป็นคำตอบเท่ากับ 9 เป็นคำตอบหรือยังครับ เป็นแล้ว เพราะเราถือว่า a มันโล่งแล้วครับ เอาละครับ เชื่อว่าดู 2 ข้อนี้น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนอีกสักรอบดีกว่านะครับ ย้ำอีกครั้งครับในข้อนี้มีการย้ายทั้งหมดกี่ขั้นตอนครับ ถ้าเราสังเกตดีๆครูว่ามีทั้งหมดด้วยกัน 4 ขั้นตอนนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 ขั้นตอนอ่ะขั้นตอนที่ 1 ครับ ย้ายบวก 3 ไปจากบวกกลายเป็นลบ ย้ายไปต่อด้านหลัง อันนี้ได้อยู่นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ครับ คูณติดกับวงเล็บ 5 ติดกับวงเล็บแสดงว่าย้ายจากคูณกลายเป็นหาร คืออันนี้ครับ ขั้นตอนที่ 2 และเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมาถึงในวงเล็บบ้างนะครับ วงเล็บเราเปิดได้แล้ว เพราะว่า 5 มันออกไปแล้วนะครับ เราก็ย้ายใครต่อครับ ย้ายลบ14 ไปจากลบกลายเป็นบวก เป็นขั้นตอนที่ 3 และขั้นตอนสุดท้ายคือย้าย 2 จากคูณกลายเป็นหาร เป็นขั้นตอนที่ 4 เห็นไหมครับ หลักการย้ายถ้าเราย้ายอย่างแม่นยำและคิดเลขไม่ผิด ข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนดีกว่านะครับ และก็เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ย้ำอีกครั้งครับ เราสามารถติดต่อกันได้ 2 ช่องทางคือ 1 ติดต่อทาง Facebook นะครับ คือบอลติวเตอร์แมทนะครับ หรือไม่ช่องทางที่ 2 นะครับ สามารถติดต่อนะครับ โดยขอรับแบบฝึกหัดพร้อมเฉลยได้ฟรีทางอีเมลนะครับ คือ kubon.sense@gmail.com ครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและอย่าลืมสโลแกนนะครับ คณิตพิชิตได้ครับ และเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยังเข้าใจอยู่นะ